บักควายเอ้ย
สาวสาว
มึงเดินขึ้นมาหาพ่อหาแม่สุดไหวเลย เฮ้ย หยุดหยุดทางนี้อย่าเดือกไปอย่าเดือกไป
มันเถือกรถกูควาย
ตีกันหาพ่อหาแม่ทุกวันแล้วเนี่ย ส่วนตีนนี่เหลือทุ่มหัวค่อยนี่ไหม
ไอ้ไอ้ ไอ้จับซุ้มตีกันไปก่อนเด้อกูเอาเงินมึงแสนหนึ่ง เมื่อเนี่ย มึงหามน้ำกันเลย
มึงขึ้นมาทั้งเวทีเลยบอกได้ตีกันน้องเนี่ยมึงขึ้นมึงขึ้นมาทั้งเวทีเลย
บอกให้ตีกันจับมันไปก่อน มึงไปเจอกูอยู่โรงพัก
ตบมันเลยโคตรพ่อโคตรแม่งเลย
มันถือผู้อื่นเนี่ยสู้หูบ่เนี่ย
พ่อแม่งว่าสั่งสอนบอกกูถามมึงแล้วตีกันหาพ่อหาแม่ทุกบ่ มันย้ำถึกจำมาละโอ้ยลูกข่อยตั้งใจเรียนคืออย่างนี้หูขี่กูนี่ตั้งใจเรียนขวาตั้งใจเรียนแม่งบ่
ลูกพี่ลูกพี่ปิดประตูสังกะสีไว้ปิดประตูสังกะสีไว้บักได้ตีกันเก็บไปก่อนมึงไปเจอกูอยู่โรงพัก
ห่วย
กู กูมารับไหวงามพร้อมนะเพราะว่ามึงสร้างปัญหานะคนอื่นที่เขาบ่หูเขาเขาเจ็บน้ำเนี่ยมึงหูโตบ่เนี่ย
แล้วมึงดึกขึ้นมาทั้งเวทีนี่มึงว่ามึงเท่สันบ่กูถามมึงเนี่ยมึงดึกมาหาผัว